สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาตำน้ำพริกนะคะ ตำน้ำพริกปลาร้านะคะตำแบบทางเหนือใส่แต่ปลาร้าอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ หอมแดงแล้วก็กระเทียม พริกนะคะ อันนี้ก็ ใช้พริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูจินดา ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใช้ พริกชี้ฟ้านะคะ ก็มะเขือเทศค่ะ นี่ก็จะเป็นผักแก้มนะคะ เป็นผักกาดขาว แล้วก็มะเขือพวง นี่ก็จะเห็ดนะคะ เห็ดฟาง เห็ดฟางจะบานๆนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นชะอม นี่ก็จะเป็นปลาร้านะคะ ปลาร้าพี่หอมเอาไปต้มสุกแล้วนะคะ ก็จะมีผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ผักนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาคั่วพริกก่อน เราคั่วนะคะ ใช้ไฟปานกลางคั่วพริก ไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะ จะไม่สุกถึงข้างในก็จะไม่หอมนะคะ จะไม่หอมพริก จากนั้นก็จะเอาหอมกระเทียมลงคั่วเลยนะคะ เพราะหอมกระเทียมนี่เขาสุกง่ายนะคะ ถ้าไปคั่วพร้อมกับพริกนี่เขาจะไหม้ กระทะเหล็กเนี่ยเหมาะมากเลยค่ะ เขาจะร้อนนานนะคะ เราก็ตอนแรกเราก็เร่งไฟให้แรงนะคะ เสร็จแล้วก็เบาไฟนะคะ ให้ไฟปานกลาง เราก็ค่อยๆคั่วไป ก็เราก็คั่วมานะคะ สุกแล้วนะคะ ทั้งพริกทั้งหอมทั้งกระเทียม เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเลยนะคะ พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ แล้วเราค่อยมาแกะเปลือก หรือว่าไม่แกะก็ได้นะคะ จากนั้นจะมา นี่นะคะ เราก็จะมาปิ้งมะเขือเทศเหมือนกันนะคะ จากนั้นเอาน้ำใส่กระทะมันตั้งเตาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะเอามานึ่งผัก มะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงนี่เขาสุกยาก ชะอม แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดต่างๆ แล้วก็จะเป็นผักกาดขาว ตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเอาผักนี่ลงนึ่งเลย ปิดฝานะคะ เราก็จะนึ่งไว้จนกว่า ผักนี่นะคะ ทั้งเห็ดทั้งผักนี่เขาสุกนะคะ หอมที่เราคั่วนะคะ ที่เราคั่วไว้ เดี๋ยวพี่หอมจะเอาลงไปโขลกเลยนะคะ ก็จะไม่เอาเปลือกมันออกนะคะ เปลือกมันดำนิดหน่อย ก็ จะตำละเอียดประมาณนี้นะคะ ใครจะตำให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ ของพี่หอมจะเอาประมาณนี้แหละ ต่อไป จะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเราก็จะแกะเอา ที่ไม่ไหม้นี่ออกนะคะ จากนั้นจะมาใส่ปลาร้ากันนะคะ นี่จะเป็นปลาร้าต้ม นี่จะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะ พี่หอมต้มไว้ เอาไปปั่น พี่หอมก็เอาไปปั่นก่อน แล้วก็เอาไปต้มนะคะ ปั่นทั้งตัวเลยอ่ะ จะได้ทั้งก้างทั้งเกิ้งนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปเคี่ยว จะใส่เยอะหน่อย เคี่ยวแล้วก็จะได้น้ำปลาร้านี้ออกมา อันนี้เวลาเราจะใช้เราไม่เอาช้อนที่มันเปอะๆนะคะ เอาไปตักนะ มันจะทำให้เสีย ก็จะใช้ช้อนใหม่ตักตลอด หอมจะใส่ผงชูรสไปนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยน้ำพริกหนุ่ม ของแท้และดั้งเดิมนะคะ นี่ก็เราก็นึ่งนานแล้วนะคะ นึ่งก่อนที่เราจะไปโขลกน้ำพริกนะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกหนุ่มนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ